On the dresser like the haters like.
เริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกทิ้งจังหวะไปก่อนนะที่ห้า หกนะครับจากนั้นมือซ้ายชี้ขาซ้ายนะครับจังหวะที่เจ็ดนะและพุ่งไปทางด้านซ้ายอย่างเร็วเลยที่และจากนั้นครับผม body wave สะโพกขึ้นอกนะครับที่แปดขึ้นที่และบวกมือขวาด้วยนะครับและก้าวขาขวาไปด้านหน้าครับผมมือเหมือนเราจับเอวเพื่อข้างหน้าไว้นะครับทีนี้เพิ่มเติมครับผมขาจะเป็นย่ำบิดย่ำบิดนะครับพร้อมกับหมุนสะโพกขวาไปซ้ายนะครับจังหวะจะเป็นย่ำหนึ่งและบิดยกสะโพกครับผมที่และย่ำสอง และ สามและ สี่และนะครับและเก้านะครับไปทางด้านขวาต่อเลยที่ห้าพร้อมกับบิดสะโพกนะครับเป็นทางด้านซ้ายพร้อมกับมือสะบัดนะที่และสลับครับผมหก และและชูมือเจ็ดและ แปดและนะครับจากนั้นครับผมย่ำขาขวามือซ้ายจับแขนขวานะครับพร้อมกับเตะขาซ้ายขึ้นมาเลยครับผมที่และ สองและและสลับขาครับผมชูมือ สามและสี่และย่ำขวาครับผมดึงศอกซ้ายเลยที่ห้า บิดสะโพกซ้ายครับผมที่ ทะ หก และเจ็ดนะครับและลงอีกครั้งที่และเตะขาซ้ายนะครับไปทางด้านซ้ายเร็วเลยที่แปดดึงและนะครับและวางมือลงครับผมย่ำขาขวาซ้ายสลับกันบวกกับสะโพกนะครับไปขวาก่อนเลยที่หนึ่งซ้ายสอง สาม สาม สี่ และก้าวขาซ้ายไปด้านซ้ายเปิดมือโลอกครับผมเปิดเข่าด้วยห้าชิดหกขวาเจ็ด ชิดแปดและกระโดดครับผมพร้อมกับทุบที่และลงหนึ่ง และพุ่งไปทางด้านหน้านะครับผมย่ำขาซ้ายมือลงนะครับจังหวะจะเป็นและโลอกสอง และกอดสามซ้ำอีกครั้งที่และกอดสี่และถีบขาขวาไปด้านหน้าครับผมที่ห้าและชิดเท้าเอวที่หกนะครับและลงส้นไปส้นนะครับจังหวะที่ เจ็ดทะและ หันซ้ายครับผมที่แปดทะ และหันนะครับผมหน้าไปหลังที่และหนึ่ง เรียบร้อยครับผมที่นี้นะครับเดี๋ยวลองนับจังหวะเร็วขึ้นดูกันบ้างเตรียมพร้อมครับ stand by ที่ห้า หกชี้ซ้ายเจ็ดพุ่งและเวฟแปดและย่ำหนึ่งบิดสองบิดสามบิดสี่ย่ำขวาห้าสะบัดหกสะบัดชูเจ็ดสะบัดแปดสะบัดย่ำหนึ่งเตะและสองและชูสามเตะสี่เตะดึงห้าและหกซ้ำเจ็ดเตะแป ดึงและย่ำขวา ซ้าย ขวา ซ้ายก้าวออก ซ้ายโลชิด และขวา ชิดกระโดดหนึ่งพุ่งและสองกอดสาม สี่ถีบห้าชิดหกออกเจ็ดทะและแปดทะและหนึ่ง เรียบร้อยครับผมที่นี้นะครับเดี๋ยวแบ่งออกเป็นสองฝั่งให้เห็นด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับลองเต้นกับเพลงแบบ slow motion ดูกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย โอเคครับผม เตรียมพร้อมครับรอจังหวะก่อนนะ เฮ้ มาครับห้า หกชี้เจ็ดออกเวฟแปดและย่ำหนึ่งบิดสองบิดสามบิดสี่บิดห้าสะบัดหกสะบัดชูเจ็ดสะบัดแปดสะบัดจับหนึ่งเตะและสองและชูสามและสี่และสองห้าและออกหกสามเจ็ดและเตะแปดและย่ำหนึ่งซ้ายสอง สาม สี่ออกซ้ายโลห้าชิดหกขวาเจ็ดชิดแปดกระโดดย่ำหนึ่งพุ่งสองพุ่งก่อนสามและสี่ถีบห้าเท้าเอวหกออกเจ็ดและชะแปดและชะหนึ่ง เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับและก็จบที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพลงนี้เป็นยังไงกันบ้างโอ้โหเห็นเพลงสั้นๆแบบนี้นะฮะใช้แรงแบบเยอะมากๆเลยนะครับใครที่อยากจะลองฝึกเต้นนะครับก็แนะนำให้ warm up สักนิดหนึ่งละกันนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ยังเต้นไม่ได้นะครับหรือยังเต้นไม่ทันนะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับแต่ก่อนที่จะจากกันฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย เฮ้ เฮ้ บิดอ่ะบิด บิดอ่ะ